เลย
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่หนึ่งมานำเสนอ โครงงานเรื่อง เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
แต่พ่อเดี๋ยว เลย
นางสาวกรณภามูลศรี สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนิดาหงโพ
สวัสดีค่ะนางสาวน้ำทิพย์เสียบแหลมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายถาปกรณ์นามประกอบ
สวัสดีครับ ผมนายรัชตะ เยแรงครับ
จุดนี้
เริ่มเด็กเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ไปตรงไหนกันได้ หนึ่ง บทที่หนึ่งบทนำความเป็นมาและความสำคัญ ปัจจุบันพบว่า ปัญหาของการตัดหญ้าด้วยรถตัดหญ้า ต่างๆ ก็จะพบกับปัญหาของการตัดหญ้าด้วยการถือเป็นเวลานานๆ ไปในที่ต่างๆได้จึงทำให้ เป็นปัญหาอย่างมากเวลา ออกไปตัดหญ้าเพราะว่าขนาดของเครื่อง ขนาด ตัดหญ้าจะทำให้ เหนื่อยกับการตัดมากเพราะจะทำให้ปวดไหล่และปวดแขนเพราะการยืนตัด เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำให้ปวดไหล่ ปวดขาเป็นอย่างมากเพราะพบปัญหา อย่างมากและพบปัญหาว่าปัจจุบันได้มีการพัฒนา
การพัฒนาอย่างสะดวก
พัฒนา อย่างสะดวกและยังมีการออกแบบให้มีการเดินตัดได้สบาย ก็ทำให้ราคาเครื่องตัดหญ้านี้ถูกและประหยัด
นี่ของก็นั่งเกียร์
ประหยัดดีมาก ค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวัน
เกมเลย ไม่เสีย
ด้วยเครื่องตัดหญ้านั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการตัดหญ้าเมื่อต้องการตัด ในการตัดหญ้าในที่สามารถเดินได้สบายๆและสำหรับผู้ใช้ สามารถตัดได้วันละ หกถึงสิบ ไร่จุดเด่นในการตัด ขณะนั้นตัดหญ้าในใบมีดปะทะตอไม้หรือก้อนหิน ขนาดใหญ่สามารถ สามารถพับหลบได้อย่างสบายและสามารถตัด ลำต้นสูงได้ หนึ่งจุดสอง วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อสร้างเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ขอบเขตของโครงการ เป็นโครงการที่แบ่งเบาภาระให้กับคนที่ตัดหญ้าและ
Gue
จิตอาสาเพื่อช่วย ทุ่นแรงในการตัดหญ้าแถมยัง ไม่เกิดมลภาวะต่ออากาศช่วยประหยัดค่าน้ำมันและแสงอาทิตย์เป็นพลังงาน หนึ่งจุดสี่ ประโยชน์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ฝึกฝีมือในการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการทำงาน ทำงานเป็นทีมได้อย่าง คุณภาพ สิ่งประดิษฐ์ รถตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์มีประโยชน์ต่อครอบครัวและชุมชน ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเครื่องตัด เครื่องตัดหญ้าแบบ เครื่องเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายบ่าเครื่องเบนซินสองจังหวะ ยอดนิยมเป็น เครื่องของ เวลาใช้งานเราต้องใช้ เราต้องผสมน้ำมันหล่อลื่น พวกสองทีผสมกับน้ำมันเบนซิน ในอัตราส่วน เพื่อ เพื่อหล่อลื่นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์และ ระบบ ระบบนี้มีข้อเด่นคือ ชิ้นส่วนไม่เยอะซ่อมง่ายแต่กินน้ำมัน ในยุคที่น้ำมันแพงจะจะรู้สึกความแตกต่างกับพวกสี่จังหวะ
ไม่ทัน
อ๋อ
ไอ้
เกินค่ะ
อ่าต่อครับไปเร็ว
คุณ
ได้เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวกู
ทฤษฎีการเชื่อม เป็นกระบวนการ ที่ใช้สำคัญต่อวัสดุ ส่วนใหญ่เป็นโลหะและพลาสติก โดย ให้ส่วนตัวเข้าด้วยกันปกติใช้วิธีการ วิธีทำให้ชิ้นงาน หลอมและเออหลอมละลายและการเพิ่มเนื้อโลหะเติมลงในแอ่งหลอมละลายของวัสดุที่หลอมเหลว เมื่อเย็นตัว ต่อจะมีความแข็งแรงบางครั้งใช้แรงดันร่วมกับความร้อนหรือให้ เชื่อมตรงอย่างเดียว มีการหลอมละลายของชิ้นงาน ข้ามกับการ บัดกรีอ่อนและการบัดกรีแข็งชิ้นงาน มีแหล่งพลังงานหลายอย่าง สำหรับ ใช้ ในการเชื่อมเช่นการใช้
อัตรา คือควรมีความระมัดระวังเพื่อป้องกันอันตรายเช่น ที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าความร้อน สะเก็ดไฟ ควันเชื่อม แก๊สพิษรังสี ชิ้นงานร้อน ฝุ่นละออง ในยุคเริ่มแรกจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า มีการใช้งานเฉพาะการเชื่อมทุบเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อโลหะ เช่นการทำดาบในสมัยโบราณ วิธีนี้รอยเชื่อมที่ได้มีความแข็งแรงสูงและโครงสร้างของเนื้อรอยเชื่อมมีคุณภาพอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แต่มีความล่าช้าในการนำมาใช้งานในเชิงอุตสาหกรรม แผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ หรือเซลล์แสงอาทิตย์ และที่หลาย ๆ คนรู้จักในชื่อ เซลล์โฟโตโวลตาอิก
ในคนเดียว
เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ทำจากสารกึ่งตัวนำชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โมโนคริสตัลไลน์ ผลิตมาจากผลึกซิลิคอนเชิงเดี่ยว
ซิลิคอน
หรือบางทีก็เรียกว่า
ซิงเกิล
เออ
ซิงเกิล
ซิงเกิล
เออ
คริสตัลไลท์
ภาษาอังกฤษไม่ได้
โอ้
แต่เรียกว่า
เรียกว่า single crystalline วิธีสังเกตง่ายๆคือ แต่ละเซลล์จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมทั้งสี่มุม มีสีเข้มข้อดีของข้อดีของแผงชนิดนี้คือมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะผลิตมาจากซิลิคอนเกรดที่ดีที่สุด โดยมีมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องการพื้นที่ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์น้อยที่สุด และมีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
โมโนคริสตัลไลน์
โพลีคริสตัลไลน์ผลิตมาจากผลึกซิลิคอนสามารถนำมา สามารถที่จะนำเอาซิลิคอนเหลวมาเทใส่ โมที่เป็นสี่เหลี่ยมได้ ก่อน ก่อนที่จะนำมาตัดเป็นแผ่นบางอีกที จึงทำให้เซลล์แต่ละเซลล์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ ไม่มีการตัดสีของแผงจะออกสี ออกน้ำเงินไม่เข้มมาก ข้อดีคือมี มีขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ง่ายไม่ซับซ้อนมีประสิทธิภาพ การใช้งาน ที่อุณหภูมิสูงได้ดี แผงโซลาร์เซลล์ชนิดฟิล์มบาง บางทีถูกเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์อะมอร์ อะมอร์ฟัส คือการนำสารที่สามารถ สามารถแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้ามาฉาบเป็นฟิล์มบาง เช่น อะมอร์ฟัส อะไรวะ นี่มีประ นี่มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ทั้งนี้ โซลาร์ รูฟท็อปขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุที่นำมาเป็นฟิล์มฉาบ แต่ละ แต่สำหรับบ้านเรือนโดยทั่วไปแล้วไม่นิ ไม่ค่อยนิยมใช้แผงโซลาร์เซลล์ชนิดนี้ข้อดี ข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์ชนิดนี้คือมีราคาถูกผลิตได้ง่าย ทนต่ออากาศร้อนได้ดี ข้อเสีย เห็นได้ชัดเจนคือมีมีประสิทธิภาพต่ำ มีประสิทธิภาพต่อพื้นที่ต่ำ สิ้นเปลืองค่า โครงสร้างและอุปกรณ์อื่นๆ ไม่เหมาะนำมาใช้ตามหลังคาบ้าน งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง
นายนะ
นาย
เป็นยังไงนายนายเนี่ย
นาย
มันโหล
กะชะพนะ
เกิดชะ
นายชนะทอง
ทองโชติ
นายกระชะ
ยุ และนาย
ที่จริงคำนำเขาไม่ต้องเอาคำนำหน้า
ธนพล มะฟูทอง
นายนาย
ได้ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์และค้นคว้าความรู้และ จัดทำโครงงานซึ่ง จากการศึกษาค้นคว้าทดสอบการทำงานของเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์และสามารถทำงานได้ตามเงื่อนไข ที่ทางคณะผู้จัด ผู้จัดทำกำหนดไว้เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ได้ผลจากการทดลองเครื่องตัดหญ้า พลังงานผลปรากฏว่าเครื่อง เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์สามารถทำงานได้จริงโดยการนำใบพัด ตัดหญ้าจะทำให้
ทำไมนายนายมานายนาย
งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ร้อยห้าสิบตารางตารางเมตร ใน ภายในเวลา ยี่สิบ นาที โดยมีค่าใช้จ่าย สอง บาท และคิด เป็นตารางเมตร ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสาม บาท ต่างจากเครื่องตัดหญ้า เครื่องเบนซินที่ตัดหญ้าได้พื้นที่เท่า เท่ากันแต่มีค่าใช้ใช้จ่าย สิบห้า บาท และคิดเป็นตารางเมตร ศูนย์จุดหนึ่ง บาท จึงสรุปได้ว่าเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสง อาทิตย์มีความเหมาะสมด้าน ด้านการใช้งานใน
เอามา
ความคุ้มค่าและ
มา
ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม
ผมมาใส่อยู่
ผลกระทบ
ไม่อยู่
เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์
โอ้
ใช้งานได้จริงโดยการเปรียบเทียบการทำงานกับ
เทียบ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 
การทำงานกับเครื่องตัดหญ้าเบนซินพบว่ากัน
เทียบ ยัง
ในการตัดหญ้าพื้นที่
สร้าง
หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
คือบอกนี่ มาบุญ
ใช้เวลา ยี่สิบ นาที
มาบุญสั่งข้อข้อ
ใช้เวลายี่สิบนาที ส่วนเครื่องตัดหญ้า
มันบนเต็มเลยเต็มเลย
เบนซินใช้เวลา สิบเก้า นาที และ
เน็ต
เมื่อคิดเป็นค่าใช้จ่าย พบว่าเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ใช้จ่าย
เน็ตโค คือใส่
ส่วนเครื่องตัดหญ้า เครื่องเบนซินมีค่าใช้จ่าย ตารางเมตรละ ศูนย์จุดหนึ่งบาท
เช็ค กรุณาเช็คงานตัวเองด้วยเวลานำเสนอนะ มัน โอ้
นอกจากนี้คงยังพบว่า ความดังของ ความดังของเสียงและควันที่เกิดจากเครื่องยนต์จากการทำงาน เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ น้อยกว่าเครื่องตัดหญ้าเบนซิน การทดสอบสามารถสรุปได้ว่าเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์สามารถ ใช้งานได้จริงใน การปฏิบัติงานมีความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจและความปลอดภัยต่อ ผู้ปฏิบัติงาน มากกว่าเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์เบนซินโดยมีค่าใช้จ่าย ในการตัดหญ้าตารางเมตร ถูกกว่าเครื่องตัดหญ้าเบนซิน
การดำเนินโครงงาน ในการศึกษาโครงงานเรื่องเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ผู้จัดทำดำเนินการบนพื้นฐานของการทำโครงงานประเภทประดิษฐ์ แผนการดำเนินงาน ผู้จัดทำวางแผนการทำโครงงานเรื่องรถตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ วางแผนการดำเนินโครงงานโดยการวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมและ กำหนดประเด็นปัญหา รวบรวมข้อมูลและศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโครงงาน กำหนดสมมติฐาน การศึกษาและการจัดทำโครงร่างโครงงาน ออกแบบและสร้างชิ้นงาน ทดสอบปรับปรุงชิ้นงาน และสรุปผลการทำโครงงาน และการจัดทำรูปเล่มโครงงานและนำเสนอ วัสดุและอุปกรณ์ มอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
วัตต์หนึ่งตัว แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบสอง เอ้ยหนึ่งตัว แผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์ หนึ่งตัว ใบมีดตัดหญ้า สิบสี่ นิ้ว หนึ่งใบ รถเข็นอเนกประสงค์ หนึ่งคัน ใบมีดเหล็กตัดหญ้า มอเตอร์ ดี ซี โซล่าชาร์เจอร์ แบตมอเตอร์ รถเข็นแผงโซล่า ขั้นตอนการทำเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวงจรพลังงานแสงอาทิตย์ และออกแบบเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ จัดหาและซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ นำเหล็กกล่องมาเชื่อมเป็นโครงตามที่ออกแบบ นำนำนำบอซี่ลวดมาใส่กับโครงเหล็ก และเชื่อมที่จับสำหรับจับเข็น ขัดโครงเหล็กด้วยกระดาษทรายและพ่นสีโครงเหล็ก ติดตั้งอุปกรณ์และติดตั้งวงจรไฟฟ้า
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ใจถามว่า
เก่งเก่งเก่งที่สุดในโลก
อ่าเชิญครับคำถาม
เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่าการที่เราตัดเองยังไงครับ ดีกว่าเครื่องตัดหญ้าทั่วไปยังไงครับ
อ๋อ
ไข่
ประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายและ ลดการปวดของร่างกาย ไม่ต้องสะพาย แล้วก็ลดมลพิษ
ใช้งบประมาณทำเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หนึ่งพันแปดร้อยค่ะ
เราบอกว่าบอกน้ำอีก
ประมาณ
ประมาณ
หนึ่งพันแปดร้อยกว่า
เรื่องผมโอเคแล้ว
อ่าคำถามต่อไปครับ อ่า เราต้องใช้ไฟฟ้าแค่ไหนครับ ถึงจะทำให้เครื่องตัดหญ้าทำงานได้ครับ
กี่กี่ชั่วโมงคะใช่ไหม
ฮะ
กี่ชั่วโมงเหรอนี่
บอกเอาไฟฟ้าไฟฟ้าจากจากวัดอะ
เจ็ดวัตต์
เออไว้ใช่
แบตเตอรี่ที่ใส่อ่ะ
แบตเตอรี่ที่ใช่
ก็แบบที่ใส่เท่าไหร่
สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์
สิบสองแปดยี่สิบสี่
สิบสองโวลต์
สิบสอง เราใส่ใหญ่
แต่ว่าสิบสองโวลต์ใส่สองเครื่องเนี่ย
ใช่สองก้อน
สิบสองแปดยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ใช้สองก้อนเหรอ
ค่ะ
ที่แบบนี้
ขนาดความนี้
อ่ะ แล้วก็เอ่อ ต้อง ต้องอ่าได้รับ แสงแดดมากแค่ไหนครับ ถึงจะทำให้แบตเตอรี่ เต็ม
สองถึงสี่ชั่วโมงค่ะ เอ้ยเออ สองถึงสามค่ะ
สาม
แมนบอ
แบตเตอรี่ก่อนนะ
ดีต้องไปเบิ้งคำนวณเบิ้งดีๆนี่แบบ
นี่
ถ้าเป็นแบบนี้ยากอยู่เด้เนี่ย
ก็แบบนี้เราจะสองหนึ่งอย่าง
ต้องดูอะไรเป็นคือเราไม่สามารถตอบได้อะ
คาดว่าคาดว่าเฉย
คาดว่าคาดว่าไม่ได้ ตอนเนี้ยคือคุณต้องไปดูโซลาร์เซลล์ที่คุณเตรียมมาเนี่ย มันให้ไฟเท่าไหร่ มันแปลงไฟได้ไหม แล้ววันที่คุณจะไปตากแดดเนี่ย มันมีแดดไหมมันมีปัจจัยอย่างอื่นเยอะ เออ แล้วแบตเตอรี่อย่าลืมว่าแบตเตอรี่ของเราสองก้อน ใช่ไหม แล้วโซลาร์เซลล์ที่เราเตรียมมามันผลิตไฟได้กี่วัตต์กี่โวลต์ อ่าเราก็ต้องไปเช็คดู ไม่ใช่ว่าอยู่มันมันพอสมควรอยู่นะไม่มันไม่ได้ชาร์จเต็มเร็วขนาดนั้นนะเออมันไม่ได้ชาร์จเต็มเร็วขนาดไม่งั้นก็โอ้เขาก็
ตัดปึ๊บเนี่ย
แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มสองสามชั่วโมง ต่อไป ไอตัวชาร์จไฟในบ้านไม่ต้องใช้แล้วครับก็ไม่ใช้กันแล้วทีนี้
ใช่ครับสองมือเดียว หาขึ้นจริง
ขายไม่ออกหรอตัวชาร์จไฟในบ้าน ไอตัวแบบเครื่องแปลงไฟที่เราแบบเสียบชาร์จหม้อชาร์จอ่ะ
ต้องเสียบ
เออมันขายไม่ออกหรอกเพราะว่าโซลาร์เซลล์มาปุ๊บสองชั่วโมงเต็มสองชั่วโมงเต็มเนี่ยโอ้จบเลย อืมมันปัจจัยมันเยอะครับ ปัจจัยมันเยอะ เราตอบยากอยู่ตรงนี้
บ้านผม ติดโซลาร์เซลล์หมดแล้ว
อ่าคำถามถัดไปครับ
ครบแล้วค่ะ
เบิดแล้วครับ
ครบยัง
ครับ
อ่าผมมือให้เพื่อนด้วยครับผม
เจ็บ เอ้าไม่อยากระเบิดเลยวะ
ก็ยังเหลือสี่เส้นเท่าเก่าอยู่เลย
อ่ะ